สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมรีวิวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากกัปตันที่เพิ่งเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า กับเจ้า Captain Mini Tractor รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมาก เหมาะสำหรับเกษตรกรไทยโดยเฉพาะ เพราะทั้งขนาดกระทัดรัดฟังก์ชันครบและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ Captain Mini Tractor สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยกว่าเดิม ตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความคล่องตัวในพื้นที่แคบ สีสันที่เปิดตัวในไทยมีให้เลือก สาม สีคือแดงน้ำเงินและเขียวซึ่งแต่ละสีก็จะมีเส้นสายดีไซน์เฉพาะตัว ทำให้ดูไม่จำเจตัวล้อเป็นแบบล้อเหล็กขนาดเล็ก แต่มีดอกยางลึกช่วยให้ยึดเกาะพื้นได้ดีในทุกสภาพพื้นที่ตัวโครงเหล็กหนาและมีการเคลือบกันสนิมทำให้ใช้งานได้นานไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพอากาศ ในส่วนของเครื่องยนต์กัปตันรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่ง สูบขนาด ยี่สิบ แรงม้าที่มีการปรับจูนใหม่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และยังคงแรงบิดสูงในรอบต่ำเหมาะกับการใช้งานลากจูงพรวนดินหรือใส่ผานไถต่างๆได้สบายๆระบบเกียร์เป็นแบบเกียร์ธรรมดา แปด เกียร์เดินหน้า สอง เกียร์ถอยหลัง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับงานเกษตรทั่วไป และมีระบบ พี ที โอ Power Take Off สำหรับต่ออุปกรณ์เสริมเช่นเครื่องตัดหญ้าหรือปั๊มน้ำ ช่วงล่างและระบบกันสะเทือนก็ถือว่าทำได้ดี มีโช้คอัพที่ดูดซับแรงกระแทกได้ดีแม้ในพื้นที่ขรุขระ ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบธรรมดาไม่ใช่พวงมาลัย Power แต่ก็หมุนง่ายและควบคุมได้ดีเพราะน้ำหนักรถไม่มาก ภายในห้องโดยสารถึงแม้จะไม่ได้มีความหรูหราแบบรถยนต์ทั่วไป แต่ก็ให้ความสะดวกสบายในระดับที่ดี เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีระปรับระดับได้เล็กน้อยและวัสดุเบาะก็ทนทานเหมาะกับการใช้งานหนักมีแผงหน้าปัดแสดงข้อมูลพื้นฐาน เช่นระดับน้ำมันรอบเครื่องยนต์และอุณหภูมิพร้อมไฟเตือนต่างๆให้ครบพื้นที่วางเท้าก็กว้างไม่อึดอัดเหมาะกับคนที่ต้องใช้งานหลายชั่วโมงต่อวัน ที่สำคัญคือการดูแลรักษากัปตันมินิแทรกเตอร์ทำได้ง่ายมากเพราะอะไหล่หาง่ายในไทยและราคาก็ไม่แพงแถมยังมีศูนย์บริการอยู่หลายจังหวัดทำให้มั่นใจได้ว่าซื้อแล้วว่าจะไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมแซมหรือบำรุงรักษา สุดท้ายคือเรื่องของราคาตอนนี้ราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือกและโปรโมชั่นของแต่ละดีลเลอร์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้ เหมาะกับเกษตรกรรายย่อยหรือผู้ที่มีพื้นที่การเกษตรขนาดกลางถึงเล็ก และต้องการเครื่องมือที่ทำงานได้หลากหลายในงบที่จำกัด โดยรวมแล้วกัปตันมินิแทรกเตอร์ สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดรถแทรกเตอร์ขนาดเล็ก ทั้งในแง่ของดีไซน์ความสามารถในการใช้งานความประหยัดและราคาที่เอื้อมถึงหากใครกำลังมองหาแทรกเตอร์คันแรกไว้ใช้งานในไร่นา หรือเป็นตัวเสริมในฟาร์มแนะนำให้ลองพิจารณารุ่นนี้ไว้ในใจเลยครับ ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ